นะครับผมอ่ะโอเคมาสรุปวันนี้กันเลยดีกว่าว่าได้อะไรบ้างเนาะจากต้นคลิปอ่ะผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเกม Oracle ที่เอาเกมต่างๆเรื่องของเกมต่างๆเนาะว่ามันได้รับผลกระทบจากการที่คริปโตร่วงมารอบนี้เนี่ยก็เลยมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันมันตายแล้วเปล่าวะเออมันแตกแล้วเปล่าวะแต่ละเกมอ่ะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอ่ะไม่ไม่ขายตอนนี้นี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะเออไม่ก่อนที่แต่ละเกมมันจะหายไปอะไรเงี้ยก็มานั่งคุยก็ก็เท่าที่เห็นเป็นความคิดเห็นของของพวกเราแล้วกันนะครับเท่าที่เห็นก็คือจริงอยู่ที่คริปโตอ่ะมันมีผลกระทบกับ sentiment กับอารมณ์ของแต่ละเกมของแต่ละ ecosystem เพราะว่ามันทำให้ราคาเหรียญร่วงลงมาอ่ะหลายคนก็ติดดอย อาร์ โอ ไอ คืนทุนช้าลงอะไรอย่างเงี้ยอืมก็พอเท่าที่นั่งคุยอ่ะต้องบอกว่าเกมที่ได้รับผลกระทบจริงๆน่าจะเป็นเกมที่ใช้ระบบ Oracle เพราะว่า Oracle ก็คือการพูดง่ายๆคือเหมือนการันตีผลตอบแทนเป็นดอลลาร์อย่างงี้ไหมก็คือ reward อ่ะมันจะจ่ายเท่าเดิมที่เป็นที่เป็นดอลลาร์เสมอแต่ขึ้นกับว่าไม่ขึ้นกับราคาเหรียญเพราะว่าถ้าราคาเหรียญลงเดี๋ยวจ่ายเหรียญเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกมเหล่านี้พอราคาเหรียญมันลดลงมากๆอ่ะมันทำให้ reward มันออกจาก pool มาเยอะแล้วการควบคุมอะไรต่างๆอ่ะเป็นไปได้ยากเหมือนกันคือมันไม่ใช่แค่เหรียญร่วงอย่างเดียวแต่พอเหรียญร่วงแล้วมันส่งผลกระทบต่อพื้นฐานของเกมไปด้วยอืมเพราะว่า gap ในการบริหารมันมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแต่ในขณะที่เกมอื่นๆอ่ะเอามานั่งตั้งคำถามกันว่า Ecosystem อ่ะถือว่ายังกลับมาได้ทุกเกมเลยนะเพราะว่าเมื่อเมื่อมองไปถึงฝั่งของ gameplay หรือแม้แต่ฝั่งของ tokenomics อ่ะอย่างเช่น CryptoCar ที่นั่งคุยกันว่าโอ้ CryptoCar แทบไม่ได้รับผลกระทบเลยนะในแง่ของการการหมุนของเงินในนั้นอะไรแบบเนี้ยอืมถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งเกมที่เราจะชอบตั้งคำถามกับ gameplay ของมันอะแต่ว่ามันเห็นได้ชัดว่ามันเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ CryptoCar prove ตัวเองว่า tokenomics อย่างเดียวก็รอดเว้ย อันนี้ไม่ได้เชียร์ CryptoCar แต่อย่างใดผมก็เลยแค่ตั้งข้อสังเกตว่าเออหรือมันรอข่าวดีวะ นะครับนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันเนาะแต่ว่าในในส่วนของอย่างเช่นเกม Oracle ในกลุ่ม Crypto Mines หรือว่า Spaceship เองเนี่ยค่อนข้าง concern กับมันเหมือนกันว่าจะกลับมาได้ไหมคือมันอาจจะกลับมาได้แต่ว่ามันต้องมีหนึ่งอีเวนต์ใหม่แต่มันไม่ใช่อีเวนต์ใหม่ที่เฮ้ยอีเวนต์ใหม่แล้วเผาเหรียญมี reward ใหม่แต่มันจะเป็นใช่คือมันคืออีเวนต์ใหม่แต่มันเหมือนกับว่าอีเวนต์ใหม่ที่เกิดขึ้นอ่ะจะต้องแบบดันอันเก่าด้วยอ่ะคือขึ้นมาจากติดลบให้มาเป็นบวกไม่ใช่จากศูนย์ไปเป็นบวกเหมือนกับเกมอื่นๆตอนนี้อ่ะในส่วนของ Axie หลายคนก็น่าจะอยากรู้เยอะว่าเออคิดเห็นยังไง Axie Axie ก็จะเหมือน เหมือนทุกๆเกมแหละว่าถ้าจะกลับมาได้ก็กลับมาได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำให้กลับมาไหมนะครับ แล้วก็ Ecosystem จะเอาด้วยหรือเปล่าหมายถึงว่าเอ่อ community ผมชอบใช้คำว่า Ecosystem แต่ว่า community จะเอาด้วยหรือเปล่า จะยังโอเคไหมกับการที่แบบมี gameplay ใหม่ขึ้นมาอย่างเช่น วี สอง หรือว่าที่ดิน เพราะว่าอย่างที่เห็น path ของ Axie ว่า Revenue เขาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ ขึ้นขึ้นลงลงจะมี path ว่าแบบพอมี something new มันก็จะทำให้พื้นฐานของเกมมันเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บอกว่าอ่ะทนถือกันเถอะครับอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าในแง่ของของการลงทุนแต่ละคนก็ก็น่าจะต้องจัดจัดแผนของชีวิตตัวเองอะเนาะไม่ใช่ไม่ใช่แบบจะนั่งรอด้วยความหวัง คือเหมือนกับว่า wealth ของเราขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าในส่วนของคนที่เล่นเล่นอยู่อ่ะอาจจะเป็นแบบ scholar อะไรเงี้ยอ่าโอเค ช่วงนี้อาจจะได้เงินน้อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงอ่ะก็ก็ยังโอเคที่ที่จะเล่นไปอะไรประมาณนี้แต่นักลงทุนก็ต้องดูอีกทีนะว่าโอกาสและความเสี่ยงก็ต้องดูกันไปเนาะในส่วนของ Axie ประมาณนั้น ส่วนเออมีเรื่องอะไรอีกอ่ะอ๋อเรื่องเอาเอา Thetan Arena ก่อนแล้วกันเอ Thetan Thetan Arena ตอนตอนสุดท้ายก็ก็มามาเล่นกันเนาะแต่ว่าเออในส่วนของ Thetan เองก็เป็น ecosystem ที่มันเหมือนกับว่าเงินน่ะมันเข้าสู่ dev ตลอดคือคือคือมันตลกตรงที่ว่า ยิ่งขายกล่องออกมา มันยิ่งทำให้ ที เอส จี ขึ้น เพราะว่ามันจะทำให้แบบ supply มันลดลงได้ แล้วตอนนี้ก็มีเพิ่งเปิดเกมมา มันก็ทำให้แบบตัวเหรียญของเขาอะอย่าง ที เอส ซี ใช่ไหมที่เป็น reward อะก็เกิด supply shock ในช่วงแรกๆ คือมันก็มีประเด็นอยู่ว่า เออเขาเรียกอะไรอะประเด็นประเด็นมากมายอะอยู่อยู่ในเนี้ยค่อนค่อนข้างค่อนข้างเยอะว่าเออไอระบบที่เขาวางมา tokenomics มันจะแปลกกว่าเกมอื่นหน่อยละกันนะครับ ก็คือกลไกเขาเขาเรียกอะไรบีบทางนึงมันจะไปออกทางนึงอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆ ก็เรียกว่า ถือว่ามัน prove อย่างหนึ่งในแง่ของ gameplay ถ้าถ้าเกิดว่ามี Scholar ก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจในการรับ Scholar เล่นนะ แต่ว่าในแง่ของการลงทุนก็ต้องดูกันอีกที แต่อย่างที่เห็นก็คือลองไปเล่นดู จะจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันจะเหมือนเวลาคุณเริ่มเล่น MOBA ใหม่อ่ะทีมที่คุณเจออ่ะมันจะเวลา พี ทู พี นะจะยังไม่แข็งแกร่งมาก อาจจะมาคนเดียวอาจจะเพิ่งหัดเล่นอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นเออการลดความเสี่ยงอย่างหนึ่งถ้าคุณคิดจะลงทุนกับมันจริงๆอ่ะก็คืออาจจะเปิด ไอ ดี ใหม่แล้วแล้วซื้อตัวใหม่เล่นอ่ะแล้วมีทีมนะ อันนั้นมันจะทำให้เออโอกาสชนะง่ายขึ้น แล้วก็มีเพื่อนๆมาเสริมคอมเมนต์ด้วยว่าเอออะไรนะคอมเมนต์เข้ามาเสริมตรงที่ว่ามันมีวิธีอยู่ก็คือ คือมันไม่ได้จำกัด reward ต่อวันของของ ไอ ดี แต่มันจำกัด reward ต่อวันของตัวละครเนาะมันทำให้ คุณช่วงเวลาที่แบบคุณชนะรัวๆแล้ว rank คุณขึ้นอ่ะคุณอาจจะเอาตัวตัวฟรีอ่ะไปทำไปลด rank มันได้ แต่อันเนี้ยมันก็กลายเป็นการเหมือน cheating นิดนึงของเกมอ่ะก็ต้องรอดูว่า dev เขาจะแก้ยังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมว่า Thetan น่าสนใจนะ ส่วนตัวในในแง่ของการเล่นเล่นเล่นอยู่ได้อยู่กับเกม เอ็น เอฟ ที และกัน แต่ว่าในการลงทุนมีมีรายละเอียดอีกเยอะที่ที่ต้องไปดูจังหวะนะครับผมทีนี้เราก็มีอีกหนึ่งเกมที่จันหยกเอามาฝากนะครับ ก็คือตัวของ Meta Soccer ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันในในเกมใน gameplay ของของของ เอ็น เอฟ ที อ่ะที่เอาเอ่ออะไรนะ Football Manager มาลงในนี้ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนฟุตบอลแฟนตาซีที่ Sorare ที่เล่นกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น gameplay แบบ FIFA Online หรือว่า Winning พี อี เอส อะไรแบบเนี้ยที่ที่เราเป็นเป็นคนบังคับตัวผู้เล่นเนาะแต่ว่าถือว่าเขาเล่นใหญ่เหมือนกันในการ tokenomics ไม่ต้องตั้งคำถามมาก จะทำให้เหมือนระบบฟุตบอลในโลกจริงๆนะครับ มีมี flow ของเงินด้านไหน ก็ก็มีแบบนั้นมีเรื่องของสปอนเซอร์ มีเรื่องของเอ่อตั๋วเข้าชมอะไรเงี้ย ซึ่ง role play ในเกมมีสองแบบก็คือเล่นเป็นเจ้าของทีม หรือจะเป็นผู้จัดการทีมก็ได้อะ flow เงินก็จะคล้ายๆแบบโลกแห่งความเป็นจริง แต่ทีนี้เออก็ถือว่าเป็น early มากๆ early มากๆ ยังไม่ได้เห็นตัวเกมออกมานะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็มีก็มีตรงที่ว่า vision ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน กับอันที่สองก็คือ ถ้าถามว่าเขาเคยมีเกมไหม เขาก็มีอยู่ก็อย่างเกม B Major อ่ะได้ได้ไปทดสอบผลงานเขาได้เนาะแล้วก็เออที่ต้องตั้งคำถามมีหลายอย่างก็คือเรื่องของ partner ว่าเขาจะผลักดันให้เกมนี้มันไปได้ไกลขนาดไหน การสร้างการสร้าง community เขาอะยากมาก แล้วก็โจทย์สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ของ FIFA แต่ว่าก็ต้องดูเหมือนกันว่าไอ้ตัวผู้เล่นที่มันมีอยู่ในนี้จะเป็นตัวผู้เล่นที่เหมือนจริงๆไหม เป็นส่วนใหญ่ หรือจะเป็นตัวผู้เล่นที่ที่มิ้นขึ้นมาใหม่เองเป็น ecosystem ใหม่เลย คือแค่จำลองฟุตบอลมาเฉยๆเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ แต่ว่าเหมือนกำลังจะสร้างกีฬาใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษากันได้นะครับสำหรับตัวของ Meta Soccer นะครับ เออผมสรุปหมดยังเนี่ย <laughs> ผมเรียนเรื่องอะไรอีก เออน่าจะน่าจะครบครบถ้วนแล้วครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ที่ยาวอีกแล้ว แต่ว่ามีหลายเรื่องมานั่งคุยกันนะครับ